ใส่คอได้หรือเปล่าเอา ใส่ได้ลองใส่สิ
น่าจะได้
ก้มหัวลงอ่ะคุณคุณยาย
ไม่ได้อะไม่ได้
เออ
ไม่ได้ก็ใส่หัวเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแกะให้ดีกว่า
ไม่ได้ก็ใส่หัว
อ้าว
เออ
เดี๋ยวจะโดนไอ้นี่
ค่อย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 
พังหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
อ่ะ
เออ
เอา
เออเป็นแขกเลยคุณยาย <laughs> เป็นแขกเลย
เอาดึงไปข้างหลังอีกนิดนึงอาร์ต
ลงแล้วนี่ลงข้างล่างแล้วแม่แค่เหลือเอาข้างหน้า
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเหลือข้างหน้า
ที่ลง
เอาข้างหน้าไปอีกนิดนึง
แล้วเอาไปของไปห้อยเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นแขกวันนี้เป็นแขก
เออโอ้ ที่แขกด้านในนะ เอาเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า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 
เอาลงเถอะ
เออเดี๋ยวส่งไปให้นาเล็กเออนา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 
อ่า
โอ๊ก เอาเรื่องโอ๊กไปเอาไปมา
อ่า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 เอาใครจะถ่ายให้คุณตาคุณยาย
มามาสิมาสิเร็ว
อุ๊ย
อ่า
เฮ้ยมาลงมาตก
เอาเอานี่ด้วยเอานี่
ไม่ได้นี่เอา
เอาลงแล้ว
เย้
ลงแล้วอ่ะ
อ้าวสวยค่ะสวยค่ะ
สองอันเลย อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งได้ใหม่ของเก่าใช่จะเหอ
อ่ะ คุณตาทหารค่ะ
เออ
จะเหอ
เออ
อ่าอ่าอ่าจุ๊บกันหน่อย
เออ